สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของครูผู้ช่วย ในวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์วิธีการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิต ซึ่งฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิตก็ถือว่าเป็นฟอนต์มาตรฐานราชการไทยสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ cra.ac.th/th/downloadfont นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกพิมพ์เว็บไซต์แบบนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Google ก็ได้ครับ จากนั้นพิมพ์ดาวน์โหลดฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิต ก็จะเจอกับลิงก์แรกๆเลยนะครับ ลิงก์ข้างบน สังเกตตรงเว็บไซต์ดีๆนะครับ โอเค ก็จะมาหน้าเดียวกันถูกไหมครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะเจอกับปุ่มดาวน์โหลด 2 ปุ่ม ก็คือดาวน์โหลดและร่วมบริจาค และก็ดาวน์โหลดโดยไม่ร่วมบริจาคนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ดาวน์โหลดแบบยังไม่บริจาคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง จะเจอคำว่าดาวน์โหลดทันที กดเลยครับพอเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดู ในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะแยกไฟล์เพื่อที่จะติดตั้งฟอนต์นะครับ คลิกขวา เลือก Extract to จุฬาภรณ์ลิขิตนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้มาถูกไหมครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเลือก Desktop เลือกทั้งหมดครับ คลิกขวา Install ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง ทีนี้เราจะลองทดสอบใช้งานดูนะครับ ให้เข้าไปที่ตัว Word ก็ได้นะครับ แล้วก็ทดสอบพิมพ์อะไรสักอย่างครับ จากนั้นลองเปลี่ยนฟอนต์ดูครับ จุฬาภรณ์ลิขิต เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอนต์ก็จะมาแล้วก็ลองปรับขนาดดู ก็เดี๋ยวลองทดสอบพิมพ์ภาษาอังกฤษดูนะครับ โอเค ได้เช่นกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งฟอนต์เพื่อนำไปใช้งาน ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ